พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 3 มกราคม คริสตศักราช 2025 คำพยานชีวิตโดยคุณอารีคายา ชวากลางอินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่องในทุกสิ่ง และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 30 ข้อ 15 เพราะพระเจ้าองค์บริสุทธิ์แห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่า ในการกลับและหยุดพัก เจ้าทั้งหลายจะรอด กำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบ และความไว้วางใจ คุณอารีคายาเป็นพยานว่า
ตอนเด็กๆ ผมมักจะเห็นนกกระติ๊ดท้องขาวในนาข้าวแถบชนบท เกษตรกรถือว่านกเหล่านี้เป็นศัตรูพืช เพราะมันกินข้าวที่เกษตรกรปลูกไว้ บางครั้งเกษตรกรจะยิงฝูงนกด้วยปืนลม แต่ที่น่าสนใจมากคือ เมื่อนกกระติ๊ดท้องขาวได้ยินเสียงปืนลม มันจะตกใจและบินไปชนกัน หรือติดอยู่ในกิ่งไม้ทำให้พวกมันตาย เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน บางครั้งผมก็เหมือนนกพวกนั้น ผมตอบสนองแบบตกใจกลัว และวิ่งเข้าไปสู่ปัญหา ครั้งหนึ่ง เมื่อผมได้ยินเรื่องติฉินนินทาที่ลือกันไป ผมตกใจกลัว และมีปฏิกิริยาที่ไม่ถูกต้อง แต่ตอนหลังมารู้ว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจผิด ในแบบเดียวกัน เมื่อผมได้ยินข่าวดี ผมก็จะตื่นเต้นยินดีเกินไป และรีบตัดสินใจ ซึ่งผมต้องมาเสียใจในภายหลัง เมื่อผมได้อ่านอิสยาห์บทที่ 30 ข้อที่ 15 กำลังของเจ้าจะอยู่ในความสงบ และความไว้วางใจ แทนที่จะตกใจกลัวและใช้อารมณ์เป็นหลัก ผมเรียนรู้ที่จะอยู่ในความสงบ และไว้วางใจในพระเจ้า ดังสุภาษิตบทที่ 19 ข้อ 2 กล่าวว่า บุคคลที่เร่งเท้าหนักก็มักพลาดผิด ดังนั้นผมจึงเรียนรู้ที่จะสงบนิ่ง พยายามใช้สติยั้งคิดและอธิษฐาน ผมเรียนรู้ที่จะวางใจในพระเจ้า แม้ว่าผมจะสะดุด พระเจ้าจะไม่ยอมให้ผมล้มลงไป ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อเผชิญกับความทุกข์ยาก ข้าพเจ้าจะวางใจในกำลังที่นิ่งสงบของพระเจ้า และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อขอให้สามารถรักษาความนิ่งสงบในสถานการณ์ต่างๆ ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะไม่ทำตามอารมณ์ที่ตื่นตระหนก แต่ขอให้วางใจในพระองค์ในทุกสถานการณ์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ